ดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่ เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับช่วงแรก 2 for you 24 นะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ด789นะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับขุนหาญไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับก้องธรณี สันติอุบลนะครับคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับขุนหาญก็มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม <coughs> ที่กาญจนบุรีนะครับไฟล่าสุดชนะเจ้าชยพลนะครับชนะน็อกมาขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้าก้องธรณีสันติอุบลนะครับก็มวยจากอุบลนะครับ ซ้อมสันติอุบลนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับไฟล่าสุดชนะเพชรพายุนะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องธรณีนะครับก้องธรณีสันติอุบลนะครับส่วนคู่ที่2นะครับสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะครับวันนี้ต่อ1ปอนด์ให้กับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นสายเพชรที่เคยเอาชนะมานะครับสายเพชรก็มวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับก็เป็นเพชรมวยบูนะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะคู่ชกวันนี้แหละครับมาลัยทองขณะที่มาลัยทองนี่มวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้มาดูว่าได้1ปอนด์นี้จะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่สายเพชรนะครับน่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยชนะมานะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการชิงแชมป์ 2 for you รุ่นมินิฟลายเวท105 ปอนด์นะครับ ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับวันนี้เจอกับด่วน99สจโต้งปาจีนนะครับ <coughs> ฉลามชนเมื่อเช้ามา 104.3 นะครับขาดไป 0.7 นะครับมวยจากชลบุรีนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับมวยขวาวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับเตะหมัดต่อยแรงนะครับได้เปรียบรูปร่างด้วยผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะดอกไม้ไฟนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะดอกไม้ไฟแล้วก็ไปชนะเจ้าเด่นผาด่าง3ไฟหลังชนะรวดเลยส่วนคู่ชกนะครับเจ้าด่วน99มวยจากยโสธรนะครับประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับแต่ว่าบูเดินหน้าท้าชนหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับตัวเนี้ยไฟล่าสุดชนะเพชรโทนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้แหลมโพคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฉลามชนนะครับชอบรูปร่างนะครับชอบรูปร่างนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์นะครับแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับวันนี้เจอกับโฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับแก่นอุบลเนี่ยก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมพอหลักบุญหนองเรือขอนแก่นนะครับ เป็นเพศมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับสปีดต้นจัดรุ่นนับน็อกนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะทัพทิมทองนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะแวววาวมาขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าโฟวิวลูกชายของพี่เจริญทรัพย์นะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับฝีมือนะครับตั้งรับจับทางมวยฝีมือเจอกับมวยบู๊นะครับคู่นี้ ผลงานโฟวิวไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเพชรบ้านไร่นะครับก่อนหน้านี้ก็ แพ้เพชรบ้านไร่แบบคาใจสุดท้ายก็ไปเอาคืนได้นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าแก่นอุบลครับต้นๆไปก่อนแน่นะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงออกตัวบังทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับช่วงแรกนะครับชอบแก่นอุบลและก็ฉลามชนนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับคู่ที่1นะครับรุ่ง 3B กออดิศักดิ์นะครับเจอกับเพชรแดงวันของโอม MBK นะครับหรือว่าสิทธิ์ครูเป้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรแดงนะครับ แล้วก็คู่ที่2นะครับบิ๊กบอสระนองมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับลายมังกรออัจฉริยะนะครับเจ้าบิ๊กบอสนี่มวยจากระนองนะครับ ซ้อมสิทธิ์เอราวัณที่ระนองนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรอีสานมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับ ลายมังกรนี่มวยจากนครศรีนะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ2ไฟหลังเนี่ยชนะน็อกลวดเลยก็ชนะน็อกเจ้าโอเล่และก็ชนะน็อกเจ้าสิงห์ทองมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ลายมังกรนะครับสดมากๆนะครับส่วนคู่ที่7นะครับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับเจอกับเพชรสีแดงนะครับคู่นี้เพชรตัดเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมวันนี้มาหลายตัวเลยนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณยิมแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของแอนดี้เพชรยินดีคาเดมี่นะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับวันนี้เจอกับเจ้าบิ๊กบาสสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับนักชกจากสุรินทร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแอนดี้นะครับแอนดี้เพชรยินดีคาเดมี่นะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับชอบแอนดี้นะครับแอนดี้เพชรยินดีคาเดมี่นะครับแล้วก็อีกตัวก็ชอบเจ้าลายมังกรนะครับช่วงที่2ชอบแอนดี้และก็ลายมังกรนะครับส่วนช่วงแรกนะครับชอบไปที่เจ้าฉลามชนนะครับ <coughs> ฉลามชนและก็ชอบเจ้า ฉลามชนและก็เจ้า แก่นอุบลนะครับฉลามชนและก็แก่นอุบลนะครับฉลามชนแล้วก็แก่นอุบลนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ